โอ้กิโลละล้าน
กิโลละล้านนะเนี่ย
โอ้กิโลละล้าน
เออเนี่ยกิโลละล้าน
ใครเขาจะไปซื้อนะ
นี่อีหลาเนาะโอ้ยนึกว่าอีสีเอาเงินมาจากกิโลเคิงเนี่ยนะ
อีหลาค่ะ ไปหาของดีค่ะเดี๋ยวมันหายค่ะ
ของดี
ค่ะ
ในป่านี่นะ
สะเดาเด้อสะเดาค่ะ
ผักกระโดดเอ้ยผักกระเดา
กำลังพองามกำลังพอกินค่ะ
เอากระเจ็บตีล่ะ
ของหวานของผู้เฒ่ามักบอกอีสานว่าเจ้า
โอ้นี่แล้วของมักไหม <laughs> กระเดานี่แหละบางคนก็มักบางคนก็บ่มัก
หลายคนไม่ชอบกินเพราะรสชาติมันขม
ประโยชน์เยอะนะเรื่องสรรพคุณของผักกระเดาเนี่ย
ลดความเสี่ยงการเป็นมะเร็ง
บำรุงหัวใจขับไล่สารพิษต่างๆในร่างกายได้ดีดี
และเหมาะสำหรับคนที่เป็นเบาหวานความดันเกาต์
อีหล่ารู้จักบ่ว่าเพิ่นขายกิโลเท่าใดเนี่ย
ไม่รู้ค่ะ
กิโลละล้านนะเนี่ย
โอ้กิโลละล้าน
เออเนี่ยกิโลละล้านนะสะเดาเนี่ย
โอ้ ใครเขาจะไปซื้อนะกิโลละล้านเนี่ย
กิโลหนึ่งกะเท่ากะเงินหนึ่งล้านถ้าสะเดากิโลหนึ่ง กะเงินล้านหนึ่งนั่นแหละ <laughs> สงสัยกันได้เนี่ยว่าคืออะไร
หนึ่งพันไม่ได้เหรอคะ
บอบอหนึ่งกิโลต้องหนึ่งล้านบ่เกี่ยวกับสะเดาดอกมื้อนี้อีสานบ่เจ้ามาเก็บสะเดาไปกินซื่อๆนะครับอันนี้เกี่ยวกับพวกรวยๆเขา <laughs> เขาเอิ้นตังกันเป็นกิโลต่อหนึ่งล้านถ้าห้าแสนยังซี่ก็ห้าขีดนะเพราะว่าถ้าเขาเอาแบ่งพันแบ่งพันเนี่ยหนึ่งล้านบาทนะครับหนึ่งล้านบาทแบ่งพันเนี่ยเอามาสั่งกิโลก็สิได้หนึ่งล้านเป๊ะเลยเขาเลยเอิ้นกันหนึ่งกิโลสองกิโลสามกิโล <laughs> พวกไอ้เงินหนาๆพวกสีทงสีเทาน่ะนะ <laughs> หรืออาจจะพวกมืดมืดพวกดำดำเลยเนี่ยพวกนี้เขาสีเอิ้นกันแบบยังซี่นะครับเพื่อเขาหลีกเลี่ยงกันการคำว่าเงินแล้วกับบาทนะครับเขาสีเอิ้นกันเป็นกิโลกิโลหนึ่งก็คือหนึ่งล้านหนึ่งไอ้สองกิโลก็สองล้านสามกิโลก็สามล้านบัดที่เขา <laughs> รู้กันได้เนี่ยว่าว่าว่าหมายถึงอีหยังสี อีสี
เรียกใคร
เรียกอีสีนั่นแหละ
นี่ไม่ใช่อีสีนี่คืออีลา
โอ้ยนี่อีหลาเนาะโอ้ยนึกว่าอีสีอ่ะเอาเงินมาจากกิโลเคิงเนี่ยนะ
อีลาค่ะ เอาเงินมาจากไหนเป็นกิโลครึ่งไม่มีหรอก
บ่มีบ่
ไม่มีอ่ะ
ห่วย <laughs> คือบ่มีวะขอจากกิโลเคิงบ่ได้บ่เด้อเด้อ
เนี่ยเอาสะเดาไปแทนแล้วกัน
<laughs> เว้ามวนสวนหัวซื่อๆเนาะครับเนาะบ่ได้ว่าผู้ใดดอก <laughs> แต่ว่าก็อีสานบ่เจ้าก็เชื่อว่า เวรกรรม บาปบุญมันมีอีหลีนะครับ เพราะว่าเรื่องเวรเรื่องกรรมเรื่องบาปเรื่องบุญนี่มันจำหน้าคนที่เฮ็ดคนที่ทำได้แม่นยำเลยแหละนะครับ ยิ่งกว่าอย่างเลยแหละ เรื่องความจำของบาปและบุญ ด้วยใจจริงอีสานบ่เจ้าก็เป็นคนบ่มักอยู่แล้ว พวกที่ทำนาบนหลังคนนี่สังสังสังแห้งแห้งจำหน้าไว้โลดว่าอีสานบ่เจ้านี่เป็นคนที่สังคนแบบนั้นอีหลี
หนึ่งกิโลคือหนึ่งล้านบาท รู้จักหรือยังคะ สะเดาคือของดีรีบหากินเด้อ
ไปกลับบ้านเฮาบัดทีนี้